ทุกคนผมเห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่ในเร็วอ่ะ มันอัปเดตโหมดใช่ไหม เพื่อนผมชวนมาเล่นโหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันมีทองแบบนี้ในบ้านอ่ะ ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นไงอะแต่ผมเอาลองไปขายดูว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่หรือมันอาจจะได้ของแพงก็ได้ทุกคน มาแล้วผมเจออยู่ที่แลบอ่ะ แล้วก็แบบ What What the fuck ปืนสายฟ้า ซึ่งผมมีอยู่แล้วอันหนึ่ง What ไหนลองอีกอันดิว่ามันจะเป็นปืนสายฟ้าหรือเปล่า ดูดิว่าเป็นปืนสายฟ้าหรือเปล่าวะ งงกับผู้พัฒนาจริงๆ นี่มันโหมดอะไรวะเนี่ย มันเขียนว่าโหมด for golden for golden อะแล้วผมไปเจอทองแบบนี้อยู่ในบ้านอะงงอะเอาขายดูดิว่า <coughs> โอ้ my god นั่นมันงู นี่มันงูเฉย นี่มันบ้าแล้ววะเนี่ย ผู้พัฒนา มันง่ายไปเปล่า ผู้พัฒนาเอาหมวดอะไรมาวะเนี่ย โอ้จะเป็นลม งงกับผู้พัฒนาจริงๆเลย นี่ผมมีสมองด้วย สมองเนี่ย เนี่ยมันมีสมองด้วย 250มันก็ได้เงินอยู่อะทุกคนผมงงมากเลยอะโอ้จูก็ โอ้โห ปวดหัวกับผู้พัฒนาจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้กดซับเนี่ย กดกันหน่อยครับ เมื่อไหร่จะถึง 1,000 ซับ 1,000 ซับเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย 1,000 ซับเมื่อไหร่จะถึง ไปแล้ว อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับยังไม่ค่อยยังมีคนกดเลย มีคนดูเป็นหมื่นคน แต่ไม่มีแต่มีคนติดตามแค่400คนโอ้นี่ผมอุตส่าห์ลงคลิปไปแล้วนะเนี่ย มีผู้ติดตามตั้ง118คน แต่ทำไมมันลดมัน410คน งงกับตัวเองจริงๆ ไปแล้ว